เมื่อคนรักถูกพรากไป และเราก็รู้คนทำด้วย แต่ทว่ากฎหมายกลับทำอะไรมันไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งเดียวที่ทำได้ ก็คือตั้งศาลเตี้ยและจัดการเองซะเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Movie for You วันนี้เราจะมาดูเนื้อหาใน อี พี ที่ หก ของซีรีส์ที่มีชื่อว่า The Boys หลังจากที่ อี พี ก่อนก๊วน The Boys ได้ตัวอย่างคอมพาวีมาแล้ว ใน อี พี นี้พวกเขาจะดำเนินการต่อไปยังไง หากพร้อมกันแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ ในตอนที่ หก เริ่มต้นขึ้นที่การถ่ายทำ footage นำเสนอรายการทีวีของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ของวอร์ด โดยมีฮีโร่มาร่วมแสดงด้วยเกือบทุกคน มีเพียงแต่สตาร์ไลท์คนเดียวเท่านั้นที่ไม่มาถ่ายทำด้วย เพราะหลังจากที่เธอไปพูดในงาน Beliefs Expo ในคืนนั้น ดูเหมือนว่าเธอจะกลายเป็นประเด็นไปทั่วประเทศ เธอมาหาฮิวอี้ที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง และนั่งเล่นเกมแก้เซ็งกัน ฮิวอี้รู้ว่าสตาร์ไลท์กำลังเครียด เลยอยากจะให้เธอโฟกัสไปแค่เกม และในตอนนั้นเพื่อนเก่าของฮิวอี้ที่มีชื่อว่าแอนโทนีก็ได้เข้ามาทักทายพวกเขา ฮิวอี้ก็แนะนำกับสตาร์ไลท์ให้รู้จัก สตาร์ไลท์ก็บอกไปว่าเธอชื่อแอนนี่ แต่แอนโทนีก็คุ้นๆหน้าเธอเป็นอย่างมาก ฮิวอี้จึงรีบตัดบทบอกว่าเธอเพิ่งย้ายมา ไม่งั้นเดี๋ยวความจะแตกว่าเธอคือสตาร์ไลท์ คืนนั้นฮิวอี้โดนเพื่อนเผาอดีตให้กับสตาร์ไลท์ฟังยับ และก็ดูเหมือนว่าสตาร์ไลท์จะชอบใจเอามากๆ และเมื่อทั้งสองมีโอกาสอยู่ด้วยกันสองต่อสอง แอนโทนีก็พูดกับฮิวอี้ด้วยความเป็นห่วง ว่าหลังจากที่เกิดเรื่องของโรบินไปแล้ว เขาพยายามโทรหาฮิวอี้แต่ว่าฮิวอี้ก็ไม่รับสาย เขาจึงรู้สึกแปลกใจไม่น้อย ที่อยู่ๆก็มาเจอฮิวอี้ในที่แบบนี้ และเขาก็ยินดีด้วย ถ้าหากว่าฮิวอี้จะเริ่มต้นใหม่ แอนโทนียังบอกอีกว่าโรบินเองก็คงจะยินดีด้วยเช่นกัน นั่นทำให้ฮิวอี้เริ่มทบทวนอะไรหลายๆอย่าง ตัดมาทางด้านโฮมแลนเดอร์ เขาต้องมาถ่ายทำรายการโง่ๆเล่าเรื่องครอบครัวตามสคริปต์ที่โดน brief มา ทั้งๆที่มันไม่มีอะไรจริงเลยสักอย่าง ฮีโร่หนุ่มปั้นหน้ายิ้มแสดงอย่างเป็นธรรมชาติเล่าเรื่องตามบทเหมือนกับเล่าเรื่องชีวิตตัวเอง จนเขาเนี่ยเข้ามาเจอกับผ้าห่มผืนหนึ่งบนเตียงในห้องนอน นั่นก็ทำให้โฮมแลนเดอร์โมโหเป็นอย่างมาก เขาถึงขั้นจะเอาเรื่องกับคนที่แต่งฉาก ไม่มีใครเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงได้โกรธขนาดนี้ กับอีกแค่ผ้าห่มโง่ๆผืนหนึ่งเท่านั้น ตัดมาทางฝั่งของก๊วน The Boys เอ็ม เอ็ม ก็กำลังอธิบายว่าไอ้พวกบริษัทวอร์ดมันอาศัยองค์กรการกุศลลักลอบเอาคอมพาวีเข้ามาในประเทศ ส่งให้กับโรงพยาบาลกว่า ห้าสิบ แห่ง ติดป้ายปลอมแปลงมันว่าเป็นวัคซีนโปลิโอ เพื่อฉีดใส่เด็กทารกสร้างมนุษย์ที่มีพลังพิเศษ ฝั่งฮิวอี้เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ถามต่อ ว่าถ้าอย่างนั้นพวกฮีโร่ก็ไม่ได้มีมาตั้งแต่เกิด ทั้งหมดก็เป็นแค่ทารกที่บังเอิญได้ดบยาสีน้ำเงินเฮงซวยนี้ บูชเชอร์ก็ตอบไปว่าใช่แล้วแม้แต่อีหนูสตาร์ไลท์ของนายก็ด้วย บูชเชอร์ถาม เอ็ม เอ็ม ถึงโฮมแลนเดอร์ว่าแล้วไอ้หมอนั่นล่ะ ฝั่ง เอ็ม เอ็ม ก็บอกไปว่ารายนั้นไม่มีตัวตนไม่มีอะไรเลย เอกสารทางราชการก็ไม่มี แต่ยังไงก็เอาเป็นว่าพวกฮีโร่ทุกคนคือหนูทดลองยานั่นแหละ และซุปสาวเอเชียผู้ไร้ชื่อ ก็เดินไปเดินมาจนทำให้เอกสารหล่นไปหมด และมันก็ทำให้ เอ็ม เอ็ม หงุดหงิดเป็นอย่างมาก เขาจึงบอกให้แฟนชี่ดูแลแฟนตัวเองหน่อย ด้านบูชเชอร์ก็ดูมีความสุขมากตอนนี้ เขาสามารถตั้งข้อหากับบริษัทวอร์ดได้ เรื่องการประทุษร้ายต่อเด็ก และขนส่งยาเสพติด แถมยังมีตัวอย่างยาแล้วอีกด้วย คงจะได้แหกตาให้คนตาสว่างสักที ฮิวอี้ก็พยายามเข้าไปคุยกับสาวเอเชียคนนั้น แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอจะเกลี้ยกล่อมไม่ไว้ใจใคร เฟรนชี่จึงเข้ามาห้ามไว้ทันและคุยกับคนอื่นว่า เธอคนนี้ก็คงจะโดนฉีดยาวีอย่างแน่นอน ที่ห้องใต้ดินนั้นไม่ใช่โรงพยาบาล ไหนจะเรื่องที่เธอตายแล้วฟื้นอีก แต่เธอก็ไม่ยอมพูดอะไรเลยสักคำ แต่เฟรนชี่ก็เข้าใจว่าเธอกำลังจะพยายามสื่อสารโดยรูป เธอเอาแต่วาดรูปเดิมๆตลอด มันต้องบ่งบอกอะไรสักอย่างแน่ๆ แต่เอ็มเอ็มกับบูชเชอร์ก็คิดว่าจะเอาตัวผู้หญิงคนนี้ออกไปข้างนอก และหาคนมาช่วยคิดก็คงจะไม่ได้ เพราะว่าเธอมันอันตรายเกินไป เลยสั่งให้เฟรนชี่อยู่กับเธอที่นี่ดีกว่า ก่อนที่บูชเชอร์จะขอตัวไปข้างนอก แต่พอเขาได้ยินว่าฮิวอี้กำลังจะไปหาสตาร์ไลท์ดูเหมือนบูชเชอร์จะรู้ว่าฮิวอี้นั้นกำลังมีใจให้กับเธอ จึงทำให้เขาเปลี่ยนใจและบอกให้ฮิวอี้ไปกับเขาด้วย นั่นทำให้ฮิวอี้สับสนนิดหน่อยแต่ก็ตามเขาไป ตัดภาพมาที่สตาร์ไลท์เธอถูกเรียกมาที่บริษัท เสียงโวยวายของแอชลีย์ดังออกมาจากห้องของแมนเดลิน สตาร์ไลท์ก็ถามเธอไปว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะโดนแอชลีย์ใส่ชุดใหญ่ ว่าเธอผิดเองแหละที่เอ็นดูจัดคิวให้สตาร์ไลท์มาร่วมงาน Believe Expo ด้วย เธอเลยต้องมาโดนไล่ออกแบบนี้ เธอถูกแมนเดลินไล่ออกเพราะสิ่งที่สตาร์ไลท์พูดในงานคืนนั้น เมื่อสตาร์ไลท์เข้ามาในห้องก็ถามแมนเดลินไปว่าไล่แอชลีย์ออกอย่างนั้นหรอ แมนเดลินก็บอกไปว่ามันเป็นการตัดสินใจร่วมกัน และเธอก็เปิดประเด็นพูดกับสตาร์ไลท์ว่าเป็นเด็กอวดดีแถมยังเห็นแก่ตัวอีกด้วย สมัยที่อยู่ไอโอวาคงดูหนังของควินเมฟเยอะสินะ สตาร์ไลท์ก็ยอมรับว่าดูมาจริงๆ แมนเดลินเลยสรุปให้ฟังว่าที่เธอเห็นมาควินเมฟเป็นคนหัวขบถไม่สนกฎกติกาเลยสักอย่าง เธอเลยอยากจะเป็นแบบเมฟ แต่ขอบอกเอาไว้ก่อนนะว่านั่นมันคือภาพลวงตา เพราะฉันเป็นคนเขียนบทให้เอง บริษัทนี้ใช้เวลาหลายชั่วโมง เพื่อสร้างฮีโร่อย่างเธอขึ้นมา แต่สตาร์ไลท์ก็เถียงกลับไปทันทีว่าเธอไม่ได้ขอให้ทำนี่ แมนเดลินก็ถามกลับไปว่าทำไมถึงไม่เผาชุดสวยๆนั้นทิ้งไปซะ แล้วไปเป็นตำรวจซะล่ะยอมรับมาเถอะว่าเธอก็อยากจะเป็นฮีโร่อยากจะดัง แต่ไม่มีใครดังได้ด้วยตัวคนเดียวหรอกนะทำไมถึงไม่ลองเบาความเยอะของตัวแม่ลงมา แล้วสำนึกในบุญคุณกันสักนิดและปล่อยให้บริษัททำงานกันไป สตาร์ไลท์ก็คิดอยู่แป๊บหนึ่งก่อนจะตอบว่า ไม่ใช่ว่าเธอไม่สำนึกในบุญคุณ แต่เธอไม่อยากจะเป็นดาราในฐานะฮีโร่ไม่เอารายการโชว์เธออยากจะเป็นแค่ฮีโร่ที่ช่วยเหลือคน เมนเดลินก็ขู่ไปว่า ถ้าอย่างนั้นคงต้องพิจารณาตำแหน่งของเธอใหม่ในเดอะเซเว่นแล้ว สตาร์ไลท์จึงตอบไปอย่างเจ็บแสบว่า งั้นการไล่พนักงานออก หลังจากที่เธอออกมาแฉว่าโดนละเมิดทางเพศ ตอนถ่ายทอดสดออกอากาศ คงจะทำให้หุ้นของบริษัทตกน่าดู เมนเดลินได้บอกว่าคงวางใจให้เธอเงียบได้ใช่ไหม แต่สตาร์ไลท์ก็ปฏิเสธว่าเธอจะไม่ยอมเงียบอีกต่อไป ถ้ามีคนถามว่าใครเป็นคนทำเธอก็จะตอบตามตรง และเมนเดลินก็รู้ว่าใคร ต่อให้ทำเป็นไม่รู้ยังไงเธอก็รู้อยู่แก่ใจ เมนเดลินเลยพูดขอบคุณสตาร์ไลท์ที่มาหา พอเธอกลับออกไปแล้ว เมนเดลินก็โมโหเป็นอย่างมากที่โดนขู่คืนแบบนั้น ส่วนทางฝั่งเดอะดิฟและเอเทรนก็มาถ่ายทำ footage เกี่ยวกับชีวิตของตัวเองเช่นกัน เพื่อเรียกเรตติ้งให้กับบริษัทและเพิ่มชื่อเสียงให้กับตัวเอง มันไม่มีอะไรจริงเลยสักอย่าง เขาทั้งคู่โดนให้พูดตามสคริปต์ไป ส่วนควินเมฟเธอก็ได้เจอกับสตาร์ไลท์ในลิฟต์เธอเลยแซะไปนิดๆว่าใช้ประโยชน์ในสื่อซะเต็มที่เลยนะ ตอนนี้กำลังไฟแรงอยู่ แต่ก็นะพอหมดเทรนด์เรื่องก็คงจะจบ สตาร์ไลท์เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่านี่ไม่ใช่การแสดง เธอแค่ต้องการจะพูดความจริงก็เท่านั้น เธอยังบอกอีกว่าตอนที่เธอยังเป็นเด็ก เธออ่านประวัติของควินเมฟจนหนังสือเปื่อย และคิดว่าอยากจะเป็นแบบฮีโร่คนนี้จัง ที่อุทิศตัวช่วยเหลือคน ช่วยเด็กๆมากมาย แถมยังไปเยี่ยมในตอนที่พวกเขาทำกายภาพบำบัดอีกด้วย เธอเคยเชื่อว่าควินเมฟนั้นเคยยืนหยัดเพื่ออะไรบางอย่าง แต่ตอนนี้เธอมั่นใจแล้วว่าที่เธอได้ดูมาทั้งหมดนั้นมันเป็นบทของฝ่ายการตลาดเขียนให้ทั้งหมด หลังพูดจบสตาร์ไลท์ก็เดินออกจากลิฟต์ไป โดยที่ไม่สนใจอดีตฮีโร่ที่เธอชื่นชอบอีกต่อไป ตัดมาที่ safe house ของก๊วน The Boys เฟรนชี่เห็นว่าหญิงสาวคนนั้นเข้ามานั่งดูสารคดีกับเขาด้วย เขาเลยถามเธอไปว่าอยากจะให้เขาเปลี่ยนช่องไหม แต่หญิงสาวก็ส่ายหน้า เฟรนชี่ดีใจมากที่เธอมีการตอบโต้กับเขาเป็นครั้งแรก เอ็ม เอ็ม ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แต่เฟรนชี่ก็ไปหา เอ็ม เอ็ม และบอกว่า ฉันรู้ดีว่านายสงสัยจะแย่ ว่าเธออาจจะเป็นกุญแจสำคัญใช่ไหมล่ะ ฉันรู้ดีว่ามันทรมานแค่ไหนที่อยากจะรู้ เฟรนชี่เลยเสนอให้ เอ็ม เอ็ม พาเธอไปหาแมสเมอร์ ชายผู้อ่านใจคนได้ ดาราเด็กสุดดังในอดีต แต่ เอ็ม เอ็ม ก็ไม่เห็นด้วยเพราะไม่อยากจะไปยุ่งกับพวกซุป แต่เฟรนชี่ก็บอกไปว่าแมสเมอร์นั้นมันเกลียดบอดจะตาย ศัตรูของศัตรูก็คือมิดออกไปแค่แป๊บเดียวเขาจะรออยู่ในรถกับเธอเอง แค่ เอ็ม เอ็ม ออกไปและชวนเขามาก็จบ เอ็ม เอ็ม ก็ยังคงปฏิเสธ เฟรนชี่เลยคะยั้นคะยอเขา เพราะรู้นิสัยของ เอ็ม เอ็ม ดี ว่าทนเห็นอะไรที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยมิได้ และผู้หญิงคนนั้นก็ไม่เป็นระเบียบเป็นอย่างมาก สุดท้าย เอ็ม เอ็ม ก็ทนไม่ไหวและตกลง ที่จะพาเธอไปหาแมสเมอร์ จะได้รู้กันสักทีว่าเธอเจออะไรมาและรู้อะไรบ้าง ส่วนทางด้านบูชเชอร์ก็พาฮิวอี้เข้าไปในโบสถ์แห่งหนึ่ง ที่ผู้คนเข้าไปนั่งฟังพูดคุยปรับทุกข์กัน พวกเขาโดนผลกระทบจากซูเปอร์ฮีโร่หลายๆคน บางคนโดนช่วยเหลือมาก็จริง แต่ก็สันหลังหักเพราะฮีโร่ที่ช่วยเหลือพวกนั้น คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญก็คือ บอกแค่ให้ปล่อยมันไปอย่างน้อยก็รอดชีวิตมาได้ และคนอื่นๆ ก็เจอผลกระทบจากฮีโร่มากมายแตกต่างกันไป และแล้วผู้เชี่ยวชาญก็อยากจะให้บูชเชอร์ถือไม้ และบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองบ้าง แต่บูชเชอร์ก็ปฏิเสธ ผู้เชี่ยวชาญก็ยังคะยั้นคะยอไม้ให้กับเขา จนบูชเชอร์ฟิวส์ขาดและด่ากราดคนเหล่านั้น ว่าโดนกระทำมาถึงขนาดนี้ แต่ไม่คิดที่จะแก้แค้น หลังพูดจบเขาก็เดินออกไปจากที่นั่นฮิวอี้จึงต้องรีบขอโทษทุกคนแทนบูชเชอร์แล้วรีบตามเขาไป สลับภาพมาที่เดอะดีฟเมนเดลินได้เรียกเขาเข้ามาหา เธอบอกว่าอยากจะให้เดอะดีฟกล่าวขอโทษสตาร์ไลท์ต่อสาธารณะ และต้องถูกพักงานชั่วคราวในเดอะเซเว่นจะถูกย้ายไปประจำการอยู่ที่ซันดาสกี้โอไฮโอ เพราะว่าตอนนี้ใครๆก็อยากจะรู้ว่าใครกันที่สตาร์ไลท์กล่าวถึงในสุนทรพจน์วันนั้น ก่อนที่เธอจะออกมาแฉ หรือว่ามีผู้หญิงคนอื่นออกมาแฉ เราควรชิงลงมือทำก่อน ฝั่งเดอะดีฟเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เขาพยายามขอให้เมนเดลินจัดการเรื่องนี้ให้ที แต่ก็โดนสวนกลับมาอย่างนิ่มๆว่านี่แหละฉันกำลังจัดการอยู่ นั่นทำให้เดอะดิฟไม่มีทางเลือกอีกต่อไป เขาจึงจำเป็นจะต้องถ่ายวิดีโอขอโทษสตาร์ไลท์เขาต้องถ่ายวิดีโออยู่หลาย take กว่าจะได้ take ที่ดูจริงใจมากที่สุดออกมาได้ ตัดภาพมาที่แมสเมอร์ผู้ที่มีพลังอ่านใจและเห็นอดีตคนอื่นได้ เขากำลังแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆ และอ่านใจแฟนๆ ตามที่พวกเขาขอ เอ็ม เอ็ม ก็ได้เข้ามาหาและเริ่มพูดว่า ฉันไม่ใช่แฟนตัวยงของซีรีส์นายหรอกนะ แต่ฉันเป็นแฟนตัวยงการซื้อขายหุ้นในวงในต่างหาก ที่นายเอามือไปแตะอ่านใจเจ้าหน้าที่ของวอร์ดเพื่ออยากจะรู้ราคาหุ้นในวงใน จนนายโดนเตะโด่งออกมาจากวอร์ดยังไงล่ะ นั่นทำให้แมสเมอร์รู้แล้วว่าไอ้หมอนี่ไม่ธรรมดา เขาเลยถามไปว่าแกเป็นใคร เอ็ม เอ็ม ก็บอกว่าลองอ่านใจเขาดูสิและจะได้รู้ พอแมสเมอร์จับตัวเขาก็ถามไปทันที ว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับคลีโอลูกสาวของเขาได้ยังไง เอ็ม เอ็ม เลยตีเนียนพูดประโยคเด็ดของซีรีส์ที่แมสเมอร์เป็นคนแสดงว่าไม่มีใครเก็บความลับจากฉันได้ หลังจบงาน เอ็ม เอ็ม ก็พาแมสเมอร์มาที่สวนแห่งหนึ่ง เอ็ม เอ็ม บอกว่าเขาทำงานให้กับหน่วยคุ้มครองเยาวชน แล้วเพื่อนของเขาทีน่าก็มีหนี้ติดค้างเขาอยู่ พอดีพวกเขาเชื่อในเรื่องโอกาสการแก้ตัว แต่แมสเมอร์ก็บอกไปว่าเขาเสียสิทธิ์เลี้ยงดูลูกสาวไปเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ไม่มีหรอกโอกาสแก้ตัวแบบนั้น ก่อนที่เขาจะต้องตกตะลึง เมื่อเห็นลูกสาวของเขานั่งอยู่ไม่ไกลจากที่นั้น เขาเลยได้มีโอกาสไปคุยกับเธออีกครั้ง ทั้งที่เขาไม่มีสิทธิ์นั้นแล้ว ลูกสาวไม่ได้เรียกเขาว่าพ่อ แต่ว่าเรียกด้วยชื่อแทน แมสเมอร์ขอโทษลูกสาว และจะพยายามมาหาเธอให้มากกว่านี้ คลีโอก็บอกไปว่าก็คงจะได้มั้ง แต่ทีน่าก็ต้องเอาคลีโอกลับก่อน แมสเมอร์กอดลูกสาวเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปี เขาแค่อยากจะรู้ว่าลูกสาวของเขาไม่ได้เกลียดเขาใช่ไหม แต่เด็กสาวก็ตอบกลับไปว่าเธอก็ไม่รู้ เพราะว่าเธอไม่ค่อยรู้จักกับแมสเมอร์สักเท่าไหร่ หลังจากที่ลูกสาวของเขากลับไป เอ็ม เอ็ม ก็บอกกับแมสเมอร์ว่าเขาจะได้เจอกับลูกทุกเดือน หนึ่งชั่วโมงแบบมีคนคอยเฝ้า ซึ่งเพียงแค่นี้ก็ทำให้แมสเมอร์ยินดีที่จะช่วยเหลือ เอ็ม เอ็ม ทุกอย่าง ตัดภาพมาทางด้านบูเชอร์ เขาได้พาฮิวอี้มานั่งที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง บูเชอร์ก็เริ่มเปิดใจเล่าเรื่องของเบก้าภรรยาของเขาว่าเคยมีความสุขด้วยกันมากขนาดไหน เธอเคยทำงานอยู่ในบริษัทวอร์ด แต่แล้ววันหนึ่งภรรยาของเขาก็ถูกโฮมแลนเดอร์ข่มขืน และมันก็ทำให้เธอกลายเป็นคนที่ไม่มีความสุขไปอีกเลย วันหนึ่งเบก้าเดินมานั่งอยู่ที่ม้านั่งตรงที่เรานั่งกันอยู่นี้ กล้องวงจรปิดตรงเสาได้จับภาพเธอเอาไว้ได้ เบก้านั่งอยู่ตรงนี้สามชั่วโมงก่อนที่เธอจะเดินหายไป และมันก็เป็นเวลาผ่านมาแปดปีแล้วไม่มีใครเจอเธออีกเลยไม่ว่าเธอจะตายเพราะว่าโฮมแลนเดอร์ฆ่าปิดปาก หรือว่าเธอจะฆ่าตัวตายเอง ยังไงผลมันก็เท่ากัน เธอตายเพราะไอ้สาระเลวโฮมแลนเดอร์นั่นแหละ เขาเข้าใจฮิวอี้ว่าการสูญเสียคนสำคัญไปนั้นมันรู้สึกยังไง ฮิวอี้เสียโรบินไป ส่วนเขาก็เสียเบกา จงทำเพื่อคนที่เรารัก เพราะงั้นบูชเชอร์เลยเตือนสติฮิวอี้ไปว่าจะปล่อยให้ตัวเองวอกแวกกับผู้หญิงอื่นไม่ได้ โดยเฉพาะกับพวกซุปอย่างสตาร์ไลท์จำไว้ละกันว่าใครคือเพื่อนใครคือศัตรู ฮิวอี้ที่รู้แบบนั้นก็อึ้งจนพูดอะไรไม่ออก ที่พ่อพระอย่างโฮมแลนเดอร์จะทำแบบนั้นกับเบกา และภาพก็ตัดมาที่โฮมแลนเดอร์ เมนเดอรินมาหาเขาที่ถ่ายทำวิดีโอ เธอรู้ว่าเขาโกรธที่ผ้าห่มนั้นมาอยู่บนเตียงของเขา โฮมแลนเดอร์ถามเธอว่าโตขึ้นมาในบ้านแบบไหน แล้วลองนึกดูสิว่าถ้าคุณไปบ้านที่คุณไม่เคยอยู่ เจอของที่ไม่เคยเล่น กับรูปภาพที่ปลอมๆในนั้น แต่กลับต้องแสดงทำเหมือนว่าเคยอยู่ที่นั่น เธอจะรู้สึกยังไงล่ะ เมนเดอรินก็บอกไปตามตรงว่าเธอคงไม่ชอบ เธอขอโทษเกี่ยวกับผ้าผืนนั้น โดยบอกว่าอันที่จริงแล้วเธอได้ไล่คนแต่งฉากนั้นออกไปแล้ว เธออยากจะให้โฮมแลนเดอร์ทำการถ่ายทำนี้ให้มันจบ เพื่อให้คนเห็นว่าเขานั้นติดดินและพร้อมที่จะช่วยเหลือคนมากขนาดไหน เธอขอให้เขาเล่าถึงเรื่องแม่ที่ถึงแม้ว่าจะไม่เคยเจอเลยก็ตามแมนเดลินก็อ้อนวอนอยู่แบบนั้นสุดท้ายโฮมแลนเดอร์ก็ยอมใจอ่อนและทำตามที่เธอบอกเขาได้เล่าเรื่องปลอมๆตามสคริปต์ได้อย่างแนบเนียน ตัดภาพกลับมาที่บ้านของแมสเมอร์ เอ็ม เอ็ม และเฟรนชี่ก็พาสาวรายชื่อมาให้แมสเมอร์อ่านใจ พวกเขาอยากจะรู้ว่าเธอรู้อะไรบ้าง พอแมสเมอร์เริ่มอ่านใจ ภาพในอดีตของเธอก็ผุดขึ้นมาเป็นฉากๆ และเธอก็ดูเหมือนจะทนไม่ไหว ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เลยเผลอหักข้อมือแมสเมอร์ไปเต็มๆ จนทำให้แมสเมอร์ร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่ เอ็ม เอ็ม ก็สั่งให้เขาใจเย็นๆ และเขาจะเป็นคนรักษาให้เอง และจะไม่ยอมให้แมสเมอร์ออกไปรักษาข้างนอกเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวความลับของพวกเขาจะถูกเปิดเผยและแล้วบูเชอร์ก็โทรมาหา เอ็ม เอ็ม เลยรับสายและโกหกไปว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ร้านเบอร์เกอร์ แต่บูเชอร์ก็แอบเชื่อมต่อมือถือของ เอ็ม เอ็ม เอาไว้ ทำให้พี่มืดจึงต้องสารภาพว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ส่วนทางด้านของควินเมฟเธอก็ได้ถ่ายทำส่วนของเธอตามสคริปต์ก่อนที่เอเลนาจะมาหาเธอถึงที่นั่นเธอขอให้หยุดการถ่ายทำเอาไว้ก่อนและไปคุยกับเอเลนาเป็นการส่วนตัวแต่ว่าผู้กำกับสาวก็ยังคงแอบถ่ายและบันทึกเสียงของทั้งคู่เอาไว้ควินเมฟไม่พอใจที่เอเลนามาหาเธอถึงที่นี้แต่เอเลนาก็บอกไปว่าเธอเป็นห่วงและถามไปว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงไม่อ่านข้อความของเธอควินเมฟจึงตอบเธอไปว่าเมื่อคืนฉันก็แค่อยากจะหาคนนอนด้วยก็เท่านั้นไม่มีอะไรมากมายนั่นทำให้เอเลนาเสียความรู้สึกเป็นอย่างมากเธอรีบเดินจากไปทันทีแต่ควินเมฟก็รู้สึกแย่มากเช่นกันที่เธอได้พูดออกไปแบบนั้นซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรเธอถึงพูดออกไปแบบนั้นและพอเธอมารู้ว่าโดนแอบถ่ายอยู่เธอก็โกรธเป็นอย่างมากและโวยวายใส่ทีมงานยกใหญ่ ส่วนทางด้านบูชเชอร์กับฮิวอีก็เดินทางมาถึงที่บ้านของแมสเมอร์บูชเชอร์คุยกับ เอ็ม เอ็ม ว่าเราต้องฆ่าแมสเมอร์ได้แล้วเพราะว่ามันรู้ความลับของเราแต่ เอ็ม เอ็ม ก็บอกไปว่าเขาได้ทำข้อตกลงเอาไว้แล้วถ้ามันเก็บความลับได้มันจะได้เจอกับลูกแล้วแมสเมอร์ก็เริ่มอ่านใจสาวเอเชียอีกครั้งเขาเลยได้รู้ว่าเธอเป็นทหารอยู่ในป่าให้กับกองทัพปลดแอกที่มีชื่อว่า Shining Light เพราะสัญลักษณ์เป็นธงงูไขว้กันซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าสัญลักษณ์นั้นคือสัญลักษณ์ของผู้ก่อการร้ายเฟรนชี่ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเธอจะเป็นพวกนั้น ตัดภาพกลับมาทางด้านโฮมแลนเดอร์ที่เพิ่งจะถ่ายทำเสร็จเขาก็เข้ามาดูอุปกรณ์ถ่ายทำจนมาเจอเข้ากับผ้าห่มผืนนั้นที่อยู่ในกล่องเขาหยิบมันออกมาและระลึกถึงความหลังตอนที่เขาเป็นทารกอยู่ในห้องแคบๆชีวิตของเขามีแค่ผ้าห่มผืนเดียวผู้คนข้างนอกผ่านไปมาเลยเล่นกับเขาผ่านกระจกทำเหมือนกับว่าเป็นสวนสัตว์นั่นเลยทำให้เขาฝังใจเพราะเขาไม่มีพ่อแม่เหมือนคนอื่นเป็นแค่มนุษย์หลอดแก้วที่ถูกสร้างขึ้นเท่านั้นและนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่พอใจที่เห็นผ้าห่มผืนนั้นอีกครั้ง ตัดภาพกลับมาที่ก๊วน The Boys เฟรนชี่ก็พยายามบอกกับทุกคนว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะเป็นผู้ก่อการร้ายส่วนฝั่ง เอ็ม เอ็ม ก็สรุปว่าพวกของวอร์ดลักลอบขนพวกหัวรุนแรงข้ามประเทศมาและโดบยาคอมพาวีให้พอคุมสติไม่ได้ก็ปล่อยออกมาสร้างความวุ่นวายทางด้านฮิวอี้ก็ไม่เข้าใจและถามไปว่าแล้วจะโดบยาให้กับผู้ก่อการร้ายทำไม ฝั่งบูชเชอร์ก็บอกไปว่า ถ้าหากว่าผู้ก่อการร้ายเป็นพวกซุป ทางเดียวที่จะสู้ได้นั่นก็คือต้องพึ่งโฮมแลนเดอร์ให้มันมาช่วยจัดการซุปผู้ก่อการร้ายเหล่านั้น ตอนนี้เราไม่มีทางรู้เลย ว่าไอเวรพวกนั้นมันได้โด๊ปยาสร้างปีศาจเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ไปกี่ตัวแล้ว เฟรนชี่ก็บอกว่าพวกมันอยากจะให้เธอทำแบบนั้น แต่นั่นมันไม่ใช่ตัวตนจริง ๆ ของเธอ ซึ่งเขาพยายามจะปกป้องผู้หญิงคนนั้น แต่บูชเชอร์ก็ถามไปว่ารู้ได้ยังไงพูดเธอก็ไม่พูด เฟรนชี่ได้ขอให้ผู้หญิงคนนั้นช่วยบอกพวกเขาที ว่าจริง ๆ แล้วเธอนั้นเป็นใคร ส่วนตัวเขานั้นยังไงก็เชื่อว่าเธอนั้นเป็นคนดี หญิงสาวเลยตัดสินใจให้แมสเมอร์อ่านใจเธออีกรอบ เลยทำให้แมสเมอร์ได้เห็นเลยรู้ว่า รูปที่เธอวาดในกระดาษ คือดวงจันทร์ที่มีเงาใบต้นปาล์มและเธอก็โดนจับตัวไปกับน้องชาย เพื่อบังคับให้เขาร่วมกับกองทัพปลดแอก ส่วนพ่อแม่ก็โดนฆ่า เธอแค่อยากจะกลับไปพาน้องชายของเธอหนีออกมา และเธอก็มีชื่อว่าคิมิโกะ นี่คือทั้งหมดที่ได้รู้ เมื่อทุกคนรู้ความจริงแล้ว บูชเชอร์ก็บอกให้ทุกคนพาคิมิโกะกลับไปที่ safe house ส่วนตัวเขาก็จะไปหาซูซาน ตอนนี้เรามีหลักฐานมากพอ ที่จะให้ ซี ไอ เอ เข้ามาร่วมด้วยแล้ว และก่อนไปเขาก็ได้เตือนกับแมสเมอร์ไปว่า ถ้าปริปากเอาเรื่องที่รู้นี้ไปบอกกับใคร เขาจะกลับมาตัดแขนของแมสเมอร์และยัดเข้าก้นเขาซะ แมสเมอร์ก็รีบพยักหน้าด้วยความกลัว สลับภาพกลับมาที่เดอะดีฟที่ตอนนี้เขาโดนพักงาน และคะแนนความนิยมของเขาก็ลดฮวบอย่างเห็นได้ชัด ขนาดเติมน้ำมันก็ยังโดนปาขวดใส่และโดนด่าสาปส่ง เขาหมดสิ้นอะไรทุกอย่าง เพราะสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปกับสตาร์ไลท์ ตัดมาที่ซูซาน เธอก็ได้ถามบูชเชอร์ไปว่ามีตัวอย่าง Compound V มาด้วยไหม บูชเชอร์ก็บอกไปว่ามี และพิสูจน์ได้ด้วยว่ามีเด็กทารกโดนฉีดเข้าไปแล้วทั่วประเทศ เขาจะให้ตัวอย่างยาก็ต่อเมื่อซูซานให้สิ่งที่เขาต้องการแล้วเท่านั้น ฝั่งซูซานก็รับกระดาษที่บูชเชอร์เขียนมาอ่าน คือเงินเดือนแพงลิบลิ่วให้กับคนในทีมของเขาทุกคน และต้องมีห้องทำงานในตึก มีค่าชดเชยและมีการคุ้มครองทางกฎหมาย และซูซานต้องรับปากอย่างเป็นทางการ ว่าโฮมแลนเดอร์จะต้องถูกดำเนินคดีภายใต้กระบวนการยุติธรรม เพราะเขารู้ดีว่าโฮมแลนเดอร์นั้นไม่มีจุดอ่อน ไม่มีอาวุธไหนในโลกนี้สามารถฆ่ามันได้ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือเปิดโปงความชั่วของมัน และให้สังคมเป็นคนตัดสิน ให้มันได้รับโทษตามกระบวนการยุติธรรม และเขาก็รู้ว่าซูซานสามารถให้สิ่งที่เขาต้องการได้ แต่ฝั่งซูซานกลับบอกว่าเธอให้ได้หมด ยกเว้นแต่โฮมแลนเดอร์ นั่นทำให้บูชเชอร์หงุดหงิดเป็นอย่างมาก ซึ่งเธอก็รู้ว่าโฮมแลนเดอร์นั้นทำอะไรไว้บ้าง เธอบอกว่าเธอเห็นใจบูชเชอร์จริงๆ แต่มันเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆ ถ้าหากไปยุ่งกับหมอนั้น ถ้าหากกดดันโฮมแลนเดอร์มากจนเกินไป คนหลายพันล้านคนอาจจะตกอยู่ในอันตราย เธอยอมรับว่าโคตรจะกลัวมันเลย และบูชเชอร์ก็ควรจะกลัวมันบ้าง เมื่อให้ทุกอย่างตามที่ขอไม่ได้ บูชเชอร์จึงจากไปโดยที่ไม่ให้ตัวอย่าง Compound V กับเธอ ตัดกลับมาทางด้านสตาร์ไลท์ เธอได้รับวิดีโอส่งเข้ามาในมือถือ ดูเหมือนว่าบริษัทจะเลือกเธอมากกว่าเดอะดีฟ เธอยังคงได้อยู่ในกลุ่มของเดอะเซเว่นต่อไป ส่วนคนที่โดนเด้งนั้นคือเดอะดีฟ และแล้วตอนนั้นควินเมฟก็โผล่มาทางด้านหลังของเธอ พร้อมกับบอกว่ายังไงบริษัทก็ชนะเราเสมอ แล้วควินเมฟก็เอ่ยปากขอโทษเธอที่ได้ทำให้เธอผิดหวัง ก่อนที่ควินเมฟจะเดินจากไป ส่วนทางด้านของเฟรนชี่ก็พยายามคุยกับคิมิโกะว่าเขารู้ว่าเธอนั้นอยากจะกลับไปช่วยน้องชาย แต่จะปล่อยให้คนที่ทำกับเธอลอยนวลไปมิได้ เธอต้องช่วยพวกเขาหยุดพวกมันก่อน เฟรนชี่ยังพูดต่อไปอีกว่า แต่ถ้าหากว่าเธออยากจะกลับบ้าน คิมิโกะแค่เธอพยักหน้า ฉันก็จะพาเธอไปที่สนามบินเดี๋ยวนี้ แต่คิมิโกะกลับเลือกที่จะนอนนิ่งอยู่เฉยๆ พร้อมกับจับมือของเฟรนชี่เอาไว้ เหมือนบอกว่าเธอเลือกที่จะอยู่กับเขาเมื่อบูชเชอร์กลับมาถึงเซฟเฮาส์เขาก็โกหกกับทุกคนไปว่าซูซานปฏิเสธไม่ยอมทำเรื่องนี้ต่อ จึงหมดหวังที่จะเอาผิดไอ้เวรตะไลวอร์ดได้อีก แต่ช่างหัวพวกมันสิเราทำกันเองก็ได้ พวกเรามาร่วมมือกันโค่นล้มวอร์ดด้วยกัน ก่อนที่เขาจะถามว่าฮิวอี้หายไปไหนแล้ว และภาพก็ตัดมาที่แมสเมอร์เขากำลังรอใครสักคนอยู่ เขาได้โทรหาทีน่าและฝากข้อความเอาไว้ว่าคลีโอไม่อยากจะเจอเขาอีกแล้ว เพราะงั้นไม่ต้องติดต่อมาหาเขาอีก แค่ดูแลคลีโอลูกสาวของเขาดีๆก็พอ แล้วแมสเมอร์ที่มีข้อมูลของพวกบูชเชอร์เขาเอารูปถ่ายของทุกคนที่ถ่ายกับกล้องประตูบ้านมาให้กับโฮมแลนเดอร์เพื่อแลกกับให้เขาได้กลับเข้าไปทำงานในวอร์ดอีกครั้ง ในตำแหน่งและเงินเดือนที่สูงกว่าเดิม เมื่อโฮมแลนเดอร์ได้เห็นรูปถ่ายพวกของบูชเชอร์แล้ว สีหน้าของมันรู้สึกเจ็บใจเป็นอย่างมาก และก็รีบบินไปจากตรงนั้นทันที สลับภาพตัดมาที่ฮิวเอเขาได้มาหาสตาร์ไลท์อีกครั้งที่บาร์เหล้าร้านเดิม เขามาเพื่อรับฟังให้เธอหายเครียดจากงานที่ทำ วันนี้เขาก็ยังคงเห็นโรบินตามหลอกหลอนเขาอยู่เหมือนกับเช่นเคย แต่ครั้งนี้เขาได้ตัดสินใจจูบกับสตาร์ไลท์เพื่อพิสูจน์ว่าโรบินจะยินดีกับเขาไหม ถ้าหากว่าเขาเริ่มต้นกับผู้หญิงคนใหม่ และเมื่อเขาจูบเสร็จภาพหลอนของโรบินก็หายไป ไม่มาให้เขาเห็นอีก นั่นทำให้เขารู้สึกโล่งใจ และก็จูบสตาร์ไลท์อีกรอบ แต่แล้วบูชเชอร์ก็ตามเขามาจนถึงที่นั้น เขาทำเป็นตีเนียนว่าเป็นเพื่อนของฮิวเอพร้อมกับนั่งลงคุยกับทั้งคู่ที่โต๊ะเดียวกัน แถมยังแกล้งทำเป็นจำสตาร์ไลท์น้องใหม่ของกลุ่มเดอะเซเว่นได้อีกด้วย เขาบอกไปว่าในกลุ่มเดอะเซเว่นนั้น เขาชอบทรานลูเซนมากที่สุด แต่ไม่รู้ว่าทรานลูเซนหายไปไหนไม่เจอมานานมากแล้ว นั่นก็ทำให้ฮิวอี้ถึงกับนิ่งไป และเมื่อสตาร์ไลท์ขอตัวไปสั่งเบียร์มาเพิ่ม บูชเชอร์ก็ได้มีโอกาสบอกกับฮิวอี้ว่า นึกว่าเราจะเข้าใจตรงกันแล้วซะอีก ฮิวอี้ก็พยายามอธิบายว่าสตาร์ไลท์นั้นไม่เหมือนกับคนอื่น เธอเป็นคนดี และเธอก็อาจจะช่วยเราได้ด้วย บูชเชอร์เลยขู่ไปว่า ถ้าหากว่าสตาร์ไลท์รู้ว่าฮิวอี้เป็นคนสังหารทรานลูเซน นายคิดว่าเธอจะทำยังไงกับนาย นั่นทำให้ฮิวอี้ถึงกับอึ้ง แล้วบูชเชอร์ก็ลุกจากโต๊ะไปก่อนที่สตาร์ไลท์จะกลับมา และเรื่องราวในตอนที่ หก ก็จบลง ก็จบไปแล้วอีกหนึ่ง อี พี สำหรับซีรีส์สุดกวนอย่าง The Boys เหล่าคนธรรมดาที่กล้าต่อต้านพวกที่มีพลังพิเศษ ตอนนี้ Homelander ได้รูปของทุกคนจากเมสเมอร์แล้ว ต่อจากนี้พวกเขาคงไม่สามารถเดินเตะไปไหนมาไหนตามใจชอบได้อีกต่อไป เพราะคงจะถูกหมายหัวและคงจะถูกใส่ร้ายว่าเป็นผู้ก่อการร้ายอย่างแน่นอน งานหนักกำลังจะเข้ามาเยือนพวกเขา และเมื่อสตาร์ไลท์รู้ความจริง ว่าฮิวอี้เป็นคนฆ่าทรานลูเซน เธอจะคิดยังไงกับฮิวอี้จากคนรักจะกลายมาเป็นศัตรูตัวฉกาจหรือไม่ ยังไงไว้เราไปลุ้นกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ